นิสัยที่ต้องเปลี่ยนเพื่อความสำเร็จในปีใหม่ ข้อมูลนี้มาจากหนังสือเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนชีวิต นิสัยพวกนี้นะคะเป็นนิสัยของคนที่เขาประสบความสำเร็จ 200 คนที่เจ้าของหนังสือได้ไปสำรวจมานะคะ ข้อที่ 1 ก็คือชอบการแข่งขัน แข่งขันตัวนี้คือแข่งขันกับตัวเอง ข้อที่ 2 เกลียดการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ข้อที่ 3เขาจะชอบรอบล้อมไปด้วยคนเก่งอยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องทำในทุกๆเรื่อง นั่นแปลว่าเขาต้องเสียเวลา คนที่เขาเก่งจริง คนที่เขาฉลาดจริง เขาจะไม่ทำทุกเรื่อง เขาจะจ้างคนที่เก่งมาทำงานให้ ข้อที่ 4 ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับเรา เพราะการที่เรามัวแต่สนใจคนอื่นว่าเขาคิดกับเรายังไง นั่นเป็นการบั่นทอนศักยภาพของเรา เราจะไม่สามารถใช้ศักยภาพของเราได้เต็มที่ และเมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับเรา เราจะมีอิสระในความคิดของเราทันที นั่นแปลว่าศักยภาพของเราจะพุ่งออกมาแบบ 100% เต็ม ข้อที่ 5 จะต้องหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ เพราะเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสเรื่องอะไรแล้ว เรื่องนั้นจะใหญ่ขึ้นข้อที่ 6 นะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เมื่อไหร่ที่ ลงมือทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณต้องเปลี่ยนเวใหม่ไปเรื่อยๆ เทสไปเรื่อยๆ ข้อ 7 นะคะกระหายเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะโลกของเราหมุนอยู่ทุกวันนะคะ เราต้องอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลัง ถ้าไม่อยากเป็นคนล้าหลังก็ต้องกระหายในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา